ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการศึกษาพร้อมคณะครูผู้ช่วยสอนพี่น้องยากจนแต่เรียนดีพ่อป่วยเป็นมะเร็ง เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันที่ 17 มกราคม 2568 ที่โรงเรียนวัดพุทธิปรางปราโมทย์ถนนท่าน้ำนนทบุรี ตำบลบางกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นายสิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการการศึกษา การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมของวุฒิสภา ซึ่งมีดร.อัษฎางค์ แสวงการ สมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานคณะกรรมาธิการวุฒิสภา นายสิริโชค เจียวพงษ์พิพัฒน์ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงาน สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง พันตำรวจโทเศรษฐหาร เศรษฐภากร รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.บางศรีเมือง นายธนวุฒิ แก้วนุช รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวุฒิปรางปราโมทย์ ว่าที่ร้อยตรีอภิวัฒน์เทียมเดช นางสาวกัญญาเพชรสังฆาต ครูประจำชั้นป.5 และป.3 ของโรงเรียนวัดวุฒิปรางปราโมทย์พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานได้เดินทางไปยังบ้านแห่งหนึ่งหลังวัดป่าเรไรเพื่อเยี่ยมเยียนเด็กหญิงอาริยาหรือน้องลูกน้ำก่อแก้วอายุ 11 ปีค่ะ เด็กชายวิษณุหรือน้องน้ำมนต์ก่อแก้วอายุ 5 ปี สองพี่น้องทั้งสองคนไม่ได้ไปโรงเรียนในวันนี้ค่ะ โดยไม่ทราบสาเหตุและหลายครั้งมีการขาดเรียนบ่อย แต่ผลการเรียนกลับได้คะแนนเกรดเฉลี่ยเกือบ 4 ทั้งสองคนค่ะ การลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าเป็นบ้านชั้นเดียว ซอมซ่อเช่าที่หลังวัดอยู่ปีละ 1,000 บาท ส่วนสาเหตุที่ต้องหยุดเรียนในวันนี้ทั้งสองคน เนื่องจากทั้งสองคนต้องอยู่ดูแลนายอาทิตย์ก่อแก้วอายุ 38 ปี ผู้เป็นพ่อซึ่งป่วยเป็นมะเร็งค่ะ เป็นมะเร็งในโพรงจมูก มีสภาพร่างกายภายในนั้นพร้อมด้วยช่วยเหลือตัวเองลำบาก ส่วนผู้เป็นแม่ก็คือนางแก้วตาอายุ 30 ปี ออกไปทำงานเพื่อทำเงินมาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัว ซึ่งในเบื้องต้นพบว่าเป็นหนี้จากการกู้ยืมเงินมาอยู่ 30,000 บาทค่ะ เนื่องจากภาระค่าใช้จ่าย สามีซึ่งเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไม่สามารถทำงานช่วยเหลือตัวเองได้ ทางดร.สิทธิศักดิ์จึงได้ปรึกษากับทางด้านรองผู้อำนวยการของโรงเรียน คณะครูประจำชั้น เพื่อหาทางช่วยเหลือครอบครัวยากจนของสองพี่น้องรายนี้ โดยในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 จะมอบทุนการศึกษาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
ครับวันนี้ลงมาในส่วนช่วยเหลือของเด็กเนี่ยครับความเป็นมามันเป็นยังไงครับ
สืบเนื่องมาจากได้รับการประสานจากท่านรองเศรษฐหารนะรองสืบของบางศรีเมืองก็ได้แจ้งข่าวว่ามีเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่า ลำบากนะวันนี้ก็เลยได้ลงพื้นที่มาดูความเป็นอยู่ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบครอบครัวของลูกน้ำแล้วเนี่ยพบว่าคุณพ่อป่วยเป็นอะไรครับ
ก็ป่วยเป็นมะเร็งที่จมูกนะฮะก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะฮะเป็นระยะเวลา1 ปีก็คุณแม่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวทั้งหมดตอนนี้ก็เช่าที่ของทางวัดอยู่นะฮะน้ำไฟค่ากินอยู่ทั้งหมดเป็นของคุณแม่เป็นผู้ ใช้จ่ายดูแลครอบครัวทั้งหมดนะฮะ
ในส่วนขั้นตอนต่อไปจากนี้จะดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยวันที่ 20 มกราเนี่ยก็จะมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนทั้งสองที่โรงเรียนวัดพุทธิปังปราโมทนะเขตพื้นที่บางศรีเมืองนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะหารือว่าเราจะมีแนวทางที่จะช่วยเหลือครอบครัวและเยียวยานี้เพิ่มเติมได้อย่างไรครับ
News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน